เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เจจะนำพระเครื่องนะครับ ทั้งหมดที่เจเก็บสะสมนะครับณตอนนี้นะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ปี หกสี่ นะครับ เป็น พระเครื่องที่สะสม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทำไมถึงเก็บสะสมพระ รุ่นนี้แล้วก็ มูลค่าประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาประเมินแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับมา ก่อนอื่นนะครับ เริ่มจากทางขวามือก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเป็น รูปนะครับเออขออภัยเป็นผ้ายันนะครับผ้ายัน มือของหลวงปู่หมุนนะครับนี่แบบนี้สองผืนนะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อกระดาษนะครับพิมพ์ต้นแบบนะครับ แล้วก็จะมีการปั๊มมือของหลวงปู่หมุนด้วยนะครับ เนี่ยชัดเจนนะครับ ข้อมูลชัดเจนแล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยมีโอกาสผ่านมือสองผืนนะ ก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองผืนเลยนะครับ เพราะว่าความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ
Okay.
นี่เห็นไหม สวยนะครับ มีกรอบรูปแล้วก็เลยเออเก็บแบบนี้ดีกว่านะครับ เก็บพร้อมกรอบเลยเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับก็เป็น ผ้ายันเสาห้ามหาเศรษฐีเช่นกันนะครับ แต่นี้จะเป็นรูปแบบของผ้ามันเลยนะครับ อันนี้เก็บเพราะว่า ตอนเช่ามาเนี่ยได้มาพร้อมกรอบนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้แล้วกัน เพราะว่า สวยดีนะครับนี่พร้อมกรอบนะครับ ขี้เกียจขายขี้เกียจส่งนะครับบางทีนะครับ ผืนที่สามนะครับ อันนี้ผืนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น ผ้ายันนะครับเหมือนกันนะครับ เก็บแต่ผ้ายันรุ่นนี้เลยเนาะก็เพราะว่าอันนี้นะครับเป็นผ้ายันที่ผืนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นผืนที่สวยนะครับ แล้วก็เป็นมีมือของหลวงปู่เนี่ยปั๊มชัดเจนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งปกติเนี่ย จะเลือนๆนะบางทีไม่เต็มฝ่ามือนะครับ แต่ผืนเนี้ย เต็มมือหลวงปู่มากๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ ก็พร้อมกรอบรูปก็เลยเก็บนะครับ บางทีบางอย่างอาจจะแบบ <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลที่มันมากมายขนาดนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ขอให้นะครับ เป็นส่วนของผ้ายันนะครับ ที่เก็บสะสมเนาะ ต่อไปนะครับมาดูพระในกล่องกันบ้างนะครับ หน้าพระอาจจะไม่ได้แบบหวือหวานะครับ เดี๋ยวให้ดูรวมๆก่อน นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่เก็บเองนะครับ เก็บเอง ตั้งแต่ต้นเลยนะ อันนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ารูปหลวงปู่หมุนนะครับ ที่เอาไว้แจกนะสมัยโน้นนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็น จีวรนะครับ ปั๊มหลวงปู่หมุนนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรครับยิบย่อยๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นกล่องมังกรคู่นะครับสองกล่อง กล่องสมเด็จหูบายสี แล้วก็กล่องหมุนเงินหมุนทอง อันนี้เก็บเพราะว่า ยังไม่มีพระใส่นะครับ ยังไม่มีพระใส่ก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อถ้ามีพระใส่เนี่ย ก็ค่อยเอามาใช้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เป็น นี่ฮะอันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะครับ อันนี้เก็บเพราะว่าสวยนะครับ ชอบล็อกเก็ตรุ่นนี้นะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นเอ่อ เงินนะครับ ตะกรุดเงินนะครับ เสาห้าบูชาครูตะกรุดเงิน มีเกศานะครับ แบบนี้เนี่ย พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เนี่ยเป็นหน้าหลวงปู่แบบนี้ ผมชอบล็อกเก็ตนะครับ ถ้ามีสวยๆบางทีแบบชอบเก็บนะครับ ถ้าเป็นล็อกเก็ตเนี่ยจริงๆแบบ สู้นะครับ อันนี้ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ สามองค์นี้เป็นเอ่อ เป็นสมเด็จนะครับ โนนพึ่งนะฮะซึ่งเป็นเนื้อ เพชรหน้าทั่งนะครับว่าร้อยแปดก็ อันนี้ได้มาตอนนั้นเช่ามาประมาณยี่สิบกว่าองค์นะครับ แต่ว่าขาย ไม่มีทุนละ ตอนนี้ไม่มีทุนก็เลยเก็บไว้นะครับ บางทีบางอย่างเราไม่ต้องขายหมดก็ได้นะครับ <laughs> เก็บไว้บ้างนะอ่ะ แล้วก็มาดู ย่อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เท่าไหร่นี่อ่ะ อย่างตอนนี้ผมมีเหรียญยี่กอหงนะครับ เนื้อทองแดงอย่างเงี้ย องค์นี้สวยนะครับ จมูกโด่งนะครับ ก็ อันนี้ได้ก็ได้มาแพงนะครับ ได้มาแพงอยู่แต่ว่าเก็บเพราะชอบนะครับ เพราะว่าเนี่ยโอ้โหพระขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เดี๋ยว ไม่มีปล่อยกับเขานะครับ <laughs> ไม่มีสะสมนะครับ พูดผิดนะ อันนี้เป็นทองแดงนะครับ หายากอยู่เหมือนกันนะพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้นะ พรหมสี่หน้านะครับ ไม่ต่อโค้ดนะครับ ผิวแดงอยู่ อันนี้ก็มีที่มาที่ไปดีนะครับ ก็เลยเก็บเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจไปเช่าพระนะครับ แล้ว พี่เขาอยู่ที่ระยองเนาะเขาบอกว่าเออมาเช่าเนี่ยเดี๋ยวให้ อ่าถ้ามาหาเขาเนี่ยเขาจะให้พระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งคือพรหมสี่หน้านี่นะ ตอนแรกจะเจอที่ชลบุรีนะครับ แต่ว่าเขาบอกถ้ามาหาพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้พระเลยนะครับ ก็เลย ขับไประยองอย่างไวเลยนะครับนี่ครับ พี่เขาให้พรหมมาผมก็เลยบอกเออพี่ครับผมไม่ได้ขายแล้วกัน ถ้างั้นแบบ พี่ให้ผมก็จะเก็บไว้ใช้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ต้องเก็บเป็นภาระลูกหลานเลยนะ ต่อไปนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ นี่พร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ อันนี้ดวงเศรษฐีแบบนี้นะครับ ก็เก็บสวยนะครับ สององค์เลยนะครับ เก็บสวยก็คือประมาณว่า ไม่ลั่นไม่ลานไม่ร่อนอะไรเงี้ยครับ หน้าตาคมชัดนะครับ เกลียวเต็มแบบนี้ นะครับ ผมองค์นี้ผมได้มานานนะครับ นานกว่าฝั่งขวานะ ฝั่งขวาเพิ่งได้มา อันนี้เก็บโอ้โหตั้งแต่แบบ น่าจะมีสองปีที่แล้วมั้งครับ ได้มาไม่ถูกนะครับ แต่ว่าชอบนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ก็เลยเก็บนะครับ คู่กันนะครับ นี่พระผงรูปไข่นะครับ อ่ะ นี่สวยนะครับ ไม่มีลั่นมีลาเลยข้างหลัง แต่ว่าไม่อยากแกะนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ จะเป็นแม่เป๋อกับเสือนะครับ อันนี้ต่อโค้ดเลขห้าเหมือนกันนะครับ ของวัดไตรมิตรเนาะ ก็ถามว่าทำไมถึงเก็บก็เพราะว่าแม่เป๋อนี่เมื่อก่อนหายากกว่านี้เยอะนะครับ จะหาค่อนข้างยากก็เลยเก็บไว้นะครับ องค์หนึ่งนะครับ แต่ว่าเสือเนี่ยช่วงนี้มันมีเก๊ระบาดนะครับ เก๊ดีด้วยก็เลยเอาไว้ดูนะครับ เป็นพระแท้ๆเนี่ยเก็บไว้ดูง่ายๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ครับพายทอง อ่า พายเงินขึ้นนะครับ ก็จะดูแบบง่ายกว่านะครับเนี่ย เอาไว้ชมเอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ อ่ะมา ตรงนี้นะครับ นี่เป็นพระที่ผมจะใช้บ่อยที่สุดสององค์นะครับ ก็คือ เอ่อ เหรียญมนต์ประการนะครับ ผิวไฟนะครับ อันนี้เนี่ยแดงมากนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าได้มาจากเนี่ยพี่คนนี้นะ ที่ไประยองนะครับ ก็ขอเช่าเขามา แต่ว่าองค์นี้จะค่อนข้างสวยนะครับ ก็เลยเออเก็บไว้นะครับ สมัยที่ผมได้มาเนี่ย จริงๆมันไม่นานหรอก แต่ว่าตอนนั้นน่ะมนต์แดงๆยังไม่ออกมาเลยนะครับ เนี่ย ก็เลยเก็บนะครับ เก็บไว้หนึ่งองค์ คนถามเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเหรียญยี่กอฮงนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็น สามเค นะ นี่ครับ อันนี้เป็นพระใช้อยู่นะครับ ใช้อยู่เลยนะครับ ก็เก็บเพราะว่าผิวสวยดีนะครับ มีพี่เขาให้ราคาด้วยนะองค์นี้ <laughs> ไม่ได้ปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยนี้น่าจะไปนานแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทองนะครับ ทองที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เราแกะออกมาบางทีเราไม่ได้ขายนะครับ ฝั่งนี้เป็นปกพ่นน้ำนะครับ ไม่ค่อยสวยนะ ข้างหลังจะดำหน่อย แต่ว่าถามว่าทำไมเก็บก็เพราะว่า ลืมนะครับ ลืมขาย <laughs> ลืมขายนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุนนะครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับ เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ นี่บางอย่างเราไม่ได้มีไว้ขายนะครับ เราก็มีไว้เก็บนะฮะ นี่อ่ะ แล้วก็สองชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น เอ่อ เม็ดยานะครับ ของพ่อเงินพระวิจิตรนะครับ กับหลวงปู่หมุน อันนี้เป็นแช่น้ำมนต์นะฮะ เม็ดยาก็แรงมากๆนะครับ ตอนนี้ สะสมไว้นะครับ จริงๆมีเกจิอื่นอีกบ้างนะครับ พยัญชนะอย่างอื่นอีกบ้าง แต่ว่าอันนี้เอามาให้ชมเป็น ภาพโดยรวมแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ โดยชุดนี้เนี่ย ถ้าตีมูลค่ารวมๆนะครับ เนี่ย พยัญชนะตรงนี้ประมาณ สองแสน นะครับ ดวงคู่นี้อีกก็ประมาณแสนหนึ่งนะครับ สามแสน ยี่กหงอันนี้ต้องมีประมาณแสนสองนะครับ
Okay.
สี่แสนสอง อันนี้เคยมีคนให้สี่หมื่นนะครับ สี่แสนหก อันนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ สี่แสนเจ็ด นะฮะ อันนี้ก็ เกือบประมาณรวมชุดนี้ด้วยก็ประมาณโนนพึ่งด้วยก็ประมาณเกือบห้าแสนพอดีนะครับ ห้าแสนพอดีพอดีนะครับ ดูเหมือนไม่เยอะเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพระเยอะ เอ่อ หมายถึงว่ามูลค่าบางอย่างเนี่ยแบบบางทีมัน สูงนะครับ สูงอยู่เหมือนกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ให้รับชมเนาะ พระเก็บเนี่ยบางทีดูน้อย แต่ว่ามูลค่าเนี่ยไม่น้อยตามนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ได้รับ ประโยชน์นะครับความรู้สำหรับคลิปนี้เนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีพระหลวงปู่หมุนอยากปล่อยนะครับ ผมยินดีรับเช่าในราคาที่ท่าน พึงพอใจแน่นอนนะครับ